สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป รีวิวการทำกาแฟดริปครับกาแฟดริป ดริปร้อน เรโช1ต่อ15ครับ อัตราส่วน1ต่อ15ครับกาแฟ 15 กรัมแล้วก็
รถ
น้ำที่จบก็ อยู่ที่225 กรัมครับอัตราส่วนเรโช1ต่อ15ทำเป็นดริปร้อนนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับอันดับแรกก็ เตรียมชั่งกาแฟก่อนครับ เตรียมกาแฟ กาแฟนะครับกาแฟที่ใช้เป็นกาแฟคั่ว ประมาณคั่วกลางครับคั่วกลางอันนี้ใช้กาแฟที่คั่วเองนะครับเป็นกาแฟ เรือตอโกที่เคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วครับ ใช้15 กรัม นะครับ ตวงกันเลย15 กรัมได้ละเกินมานิดหน่อย ครับ15 กรัมได้แล้ว พักไว้ก่อนต่อไปก็ นี่ครับ เตรียม นี่ dripper ใส่กระดาษกรองไว้แล้วก็
เดี๋ยวหนูใส่
เซิร์ฟเวอร์
เดี๋ยวอับดุลใส่ให้ดูนะ
ครับเดี๋ยวครับสักครู่ครับ
อับดุลเดี๋ยวอับดุลขอดมหน่อยครับ
ดูจะดมมา หอมไหมครับ
อ๋อ
หอมมากโอเค
แล้วทำไมต้องไม่ต้องช้อนไม่ดีอีก
ปิดไว้ครับ โอเคต่อไปก็ถึงขั้นไหนแล้วครับขั้นนี้
พันนี้
ขั้นเตรียมกระดาษกรองนะครับ
อ๋อ
warm server เอ้ย warm dripper แล้วก็
ใช่
ล้างกระดาษกรอง
ใช่
ครับ เดี๋ยวนะครับไปเอาน้ำร้อนก่อนนะครับน้ำร้อนนี่ก็ ต้มไว้แล้วนะครับ รอนะครับสักครู่นะครับ
หนูตั้งนาฬิกาไว้อ่ะ หนูตั้งนาฬิกา
นะครับ
ครับ
ก็ได้น้ำร้อนมาแล้วครับก็
เอามาเทใส่เลยครับ
ล้างกระดาษก่อนครับ
ล้างกระดาษก่อนครับ
เป็นการ warm dripper ไปในตัวด้วยครับ ล้างกระดาษกรอง warm dripper ตัวนี้ เหมือนเดิมครับใช้
มันจะ
dripper ของ คาริตะ
ขาว
ครับสแตนเลสนะครับ
มันจะขาวก่อนเลยนะครับ
ร้อนเร็วมากนะครับจับดู
รอเร็วนะ
ร้อน
โอ้ยเดี๋ยวนี้
อุณหภูมิได้ที่กระดาษ ก็ล้างให้สะอาด สักครู่นะครับ
วันนี้วันวาเลนไทน์นะ
ล้างสะอาดแล้วครับ ขออนุญาตเทน้ำร้อน ที่ล้างกระดาษทิ้งสักครู่ครับ
ขอรอก่อนนะ
เทให้หมดนะครับ เทเขย่าออกให้หมดครับเพราะบางทีมันบางครั้งมีน้ำ <coughs> มันติดค้างอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ก็มันจะมีผลต่อ รสชาติของกาแฟแก้วนั้นครับ ได้ละ เตรียม แล้วนะครับก็ต่อไปก็บดกาแฟเลยครับ
ขอบทด้วยครับ
บดกาแฟสักครู่นะครับ
ขอบทด้วย ขอบทด้วย
นะครับเดี๋ยวให้น้องวินช่วยบดนะครับให้อับดุลช่วยบดนะครับ อับดุล มาป่วนทุกคลิปครับ
อะไรประกวดสายฮา
สายฮาครับอับดุลบอกเป็นอับดุลสายฮา เดี๋ยวช่วยกันอันนี้ อับดุลสายฮาบดก่อนนะครับ บดข้างนอกนอกเฟรมนะครับนอกเฟรมกล้องมองไม่เห็น อับดุลสายฮากำลังบด
ไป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 
โอเคบดเสร็จแล้วครับอับดุลไปนั่งรอครับ
ขอดมกาแฟกันก่อนครับ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวบดได้ละ
เอาปูปู
เดี๋ยวนะครับสักครู่น้องวินถอยก่อนครับ
ปูปี ปีปี
กดแท้ก่อนครับ
อือหือ
ก็เอากาแฟที่บดไว้ก็ เหมือนเดิมครับใส่
อันนี้ป้าอ่ะ ป้าปวดเลย
แล้วมันหกแล้วลูกเปื้อนละ เทใส่กระดาษกรอง เทใส่ dripper
ขม เหรอ แล้วอันนั้นมันกาแฟอะไรเหรอครับ
กาแฟเลอตะโกครับ
ไม่ใช่กาแฟอันนั้นเหรอ
เกลี่ย
เออ
กาแฟนะครับให้มันหน้ามันเรียบ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็น
พอได้ที่ปุ๊บก็
ใจดี
กดแท
ตัวแค่
ไปขออนุญาตไปเอาน้ำร้อนนะครับสักครู่ครับ
เอาอีกแล้ว
น้ำร้อนมาแล้วครับ อย่างที่บอกไปครับ
มันร้อนอีกแล้ว
จะใช้เรโช1:15 ก็คือ
อุ้ย
กาแฟ 1 ส่วนต่อน้ำ15 ส่วนครับก็เป็น ratio มาตรฐาน แต่บางคนอาจจะ1:14 หรือ1:13 ก็ได้ครับแล้วแต่สูตรของใครของมันครับ สูตรใครก็สูตรใครครับ ก็ เราจะเริ่มกันเลยนะครับจะแบ่งการเทเป็น4 ครั้ง ครั้งแรกก็อย่างที่ทราบครับก็เป็นการ warm กาแฟ warm กาแฟก็จะใช้ กาแฟ ใช้น้ำ30 กรัม พยายามเทให้ทั่วถึงครับได้ละ30 กรัม พอเท30 กรัมก็รอสักประมาณ30 วินาทีครับ ต่อไปเทครั้งที่2ก็ ผมจะบอกตัวเลขที่ตาชั่งนะครับอ่านค่าตัวเลขที่ตาชั่งที่น้ำหนัก ครั้งแรก30 กรัมครั้งที่2ก็จะไปเทจนไปถึงที่108 108ครับ108 กรัม เริ่มนะครับ
สวัสดีครับ อาคุโมโตะอะไร คิโมโตะอะไรสิ
อันนี้เป็นพัว2ครับ เทน้ำครั้งที่2จนไปถึง108นะครับ เทวนเป็นก้นหอยครับ จะได้สกัดกาแฟได้ทั่วถึง ได้แล้วครับ แล้วถ้าเกินหรือว่า ขาดเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าน้ำหนักเกินมานิดนึงหรือว่าขาดนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ รสชาติมันจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอย่าให้แตกต่างมากครับ
ไม่แตกต่างกันเลย
ต่อไป น้ำที่ 3นะครับน้ำที่ 3 กับ
ยิง ตอนน้องกงเกงน้องไหน
น้ำกาแฟใน
คิด
ดริปเปอร์แห้งแล้วก็เติมเข้าไป
กงเกงกงเงงงงงเธอ
หัวรอบที่3 นี้ก็จะจบน้ำที่
ถ้าโลสีก็เป็นมันนี่กิงกองน้องกงเกงน้องมันเนมพับ
166 166 นะครับ
ยิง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  นี่ชีวิตเธอ โอ้โห ชีเขาเป็น
เหมือนเดิมครับวนเป็นก้นหอย
นี่กิงกง
พอถึง166 กรัมก็ หยุดไว้ก่อนครับ ก็สังเกตที่ กาแฟ นะครับถ้าน้ำเริ่มลดลงก็ เติมครั้งที่4หรือครั้งสุดท้ายครับ
แบบนี้
ครั้งสุดท้ายก็จะจบที่225ครับ225 กรัม เป็นค่าที่อ่านในตาชั่งเลยนะครับ แห้งแล้วครับ น้ำลดแล้วก็เติมครั้งสุดท้ายครั้งที่4เติมครั้งที่4ครับอับดุลครับครั้งสุดท้ายแล้วครับ อับดุลไปไหนล่ะ
อะไรครับ
อ๋ออับดุลมาแล้ว ครั้งนี้ก็จะจบที่225นะครับ จบที่225 225 225พอดีครับ
ที่สามารถดึงได้
ดูนะครับ
มา
พอน้ำเริ่มแห้งก็เตรียมตัวยกออกครับ
มันเปลี่ยนสีแล้วเป็นไฟ ครับ
โอเคครับ น้ำแห้งแล้วครับ
แล้วเรามาจากโมโต
ไม่ถึงกับแห้งครับเกือบหมดก็
อามาลากามาซิ
เอาถ้วยมารองแล้วก็ยกออกครับ ก็จะได้กาแฟ
โมโต คุมาลาโกโมโต
ดริปร้อน
ฮัลโหล
เรโช1ต่อ15 ตามที่ต้องการครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องเวลาในการสกัดด้วยนะครับ สกัดกาแฟก็ ที่ริน 4 ช่วงนี้ครับ ก็มีเหตุผลนะครับ เหตุผลในการริน 4 ช่วงก็คือครั้งแรก 30ไม่ใช่ครับ ครั้งแรกถูกแล้วครับ ครั้งแรก 30 กรัม 30 กรัม กาแฟ 30 กรัม เทน้ำลงไปครั้งแรกก็ 30 กรัมนะครับ ก็คือเป็นการวอร์มกาแฟให้มันพร้อมสกัด ครับ ก็ครั้งที่ 2 ก็คือเทน้ำลงไปอีก จนอ่านค่าในตาชั่งได้ 108 108 นะครับ 108 กรัม ก็ เขาเรียกว่าเป็นการสกัด ครั้งแรก สกัดช่วงแรกครับ ช่วงแรกของการสกัดนะครับ ไม่นับช่วงการวอร์มกาแฟ ก็ช่วงแรกก็จะได้ความเปรี้ยวของผลไม้ ต่อไปก็เป็นช่วงที่ 2 ช่วงที่ 2 ช่วงต่อไปนะครับ ก็ของการสกัดก็คือ จบที่166 กรัม ก็รอบนี้รอบที่ 2 นี่ครับ ก็ จะได้ความหวานของกาแฟ ครั้งที่ 3 ก็คือครั้งสุดท้ายในการสกัด ก็ จบที่ 225 กรัม ครั้งสุดท้ายนี่ก็จะได้รสชาติที่ออกขม จะเหลือความขมของกาแฟครับ เป็นหางกาแฟแล้ว ก็จะ มีรสชาติออกไปทางขม ก็ที่สกัดลงมา 3 ส่วนครับ มันก็จะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด ก็ ก่อนจะดื่มหรือก่อนจะเสิร์ฟนะครับ ก็วน แบบนี้ วนให้ ไว้หัวกาแฟช่วงกลางของกาแฟแล้วก็หางกาแฟให้มันเข้ากัน รสชาติที่ได้มันก็จะออก สมดุล ตามที่เรา
ชามาทีวี
ต้องการครับ อันนี้น้องวินครับ น้องวินได้แก้วอะไรมาให้พ่อครับ
อับดูนับดูนับด
อับดุลูเนาะพ่อต้องเรียกอับดุล นี่อับดุลบอกว่าอับดุลได้แก้วมาใหม่
แค่เปลี่ยนสี
<coughs> เป็นแก้วเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิพ่อก็งงพ่อก็ไม่เคยใช้ อับดุลบอกว่ามันเปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ มันจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่า นะครับ
เฮ้ยมันเปลี่ยนนิดนึงแล้วอ่ะเป็นสีม่วงเป็น
กาแฟร้อนๆนะครับ
เอาเลยเอาเลย
จะเทใส่แก้วของอับดุล
คือว่า
มันเป็นแก้วเปลี่ยนสีไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ไหม เอาเลย
อับดุลบอกว่า <coughs> อะไรนะ ไปซื้อเครื่องเขียนมาเพราะใกล้เปิดเทอมแล้ว เขาแถมมา ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูลองครับทดลองซิทดลองซิจะได้รู้เหมือนกัน
แม่ไม่เห็นเปลี่ยนสี
เอาหมดเลยนะครับเทใส่แก้วให้หมดเลย เปลี่ยนจริงหรือเปล่า ต้องรอระวังครับ
ต้องรออะไร
รอต้องทิ้งไว้ก่อน วิ สีขาวเริ่มมาจริงๆด้วย <laughs> นี่เริ่มมาแล้วครับจากสีดำๆล้วนก็นี่ เห็นไหมครับ เอ้ยกลายเป็นสีแบบ ก็มีสีแบบ แทรก จริงๆด้วยครับอับดุลตื่นเต้นใหญ่เลยครับอ๋อมันเปลี่ยนจริงๆด้วยครับนี่ครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้จากตอนกลางคืนก็จะกลายเป็นกลางวันอ๋อ จากสีดำๆก็กลายเป็นสีออกฟ้า
มืด
สีน้ำเงินสีขาวขึ้นมานะครับ
อุ้ย
โอ้ อับดุลตื่นเต้นมาก พ่อก็ไม่เคยเห็นกันครับ
ถ้า
ก็
อับดุลไม่เคยเห็นเลย
ถอยมาครับให้ผู้ชมดูด้วย
อับดุลก็ไม่รู้หรอก
ก็ได้อรรถรสอีกแบบครับ ดื่มกาแฟ ในแก้วเซรามิกที่ได้มาฟรีๆไม่ต้องไปซื้อแก้วแพงๆด้วยครับแก้วนี้ก็ดื่มได้
บูเดปิชิระ
แต่จริงๆถ้าคอกาแฟจริง
เอ เม
เขาจะเล่นถึงแบบขนาดที่ว่า แก้วที่ดื่มกาแฟเลยนะครับ แก้วต้องมีแก้วดื่มโดยเฉพาะ บางยี่ห้อนี่แพงมาก
อุ้ย
ก็นี้ผมก็ได้แก้วมาฟรีแก้วเซรามิก แก้วดื่ม กาแฟฟรีๆก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ โอ้เปลี่ยนจริงๆครับผู้ชมครับ อ้าว
แล้วมันจะเป็นสีใหม่ไหมล่ะ
ทั้งหมดแล้วครับมันเป็นแค่นี้แหละครับ
ทำไมล่ะ
อ่ะอับดุลวันนี้เราก็จบการรีวิวแล้วครับ รีวิวการทำกาแฟแล้วก็ดื่มกาแฟในแก้วเปลี่ยนสีได้
ป้า
เพียงแค่นี้ครับ
แล้วมันมีสีอีกไหมล่ะ
ไม่มีแล้วครับอ่ะอับดุลสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บโอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
อ่ะ